ในวันแถลงข่าววันที่ 9 กรกฎาคม 64 นะฮะเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2นั่นแหละนะครับ จะถ่ายทอดสดในการแถลงข่าวที่เพจบ้านสิงห์ของเรานะครับ ชื่อคอนเสิร์ตก็คือ MOL ครอบครัวสิงห์เราไม่ทิ้งกันนะครับ รายได้ทั้งหมดเลยนะครับมอบให้มูลนิธิ MOL นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของโควิดทั่วประเทศเลยนะฮะ ราคาฟรีเลยนะครับ ฟรีเลย ฟรีทันทีเลยนะฮะฟรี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 คำเดียว ฟรีคำเดียวเลยนะครับ ชมฟรี <coughs> แต่ อยากให้ท่านมีจิตศรัทธาในการบริจาคนะครับ รายชื่อศิลปินนะครับ ที่มาแน่ๆ แล้วตอนนี้คือ <coughs> นี่ครับ ตอนนี้มาแน่ๆเลย โชคไทยรถแห่ เจนเจ้าขาไทยรถแห่ เนตกาแฟ เนตกาแฟนะครับ แล้วก็ ตาลลายสยามนะครับ น้องตาลนะฮะอาร์มชุติมา แบงค์ล่องลอย โต๊ดเก๋าซึม บุ๊กสุภการ มอสคำหมากบิน แล้วก็ ศิลปินค่ายสิงห์ยกค่าย ศิลปินค่ายสิงห์ยกค่ายแล้วก็ ที่ confirm มาแล้วหนึ่งท่านก็คือพี่หม่ำนะฮะพี่หม่ำ ส่วนแก๊งสามชาติของเขาเดี๋ยว ผมต้องรอสรุปอีกนะฮะ